ก้าวต่อไปของโคก หนอง นา พช.โคก หนอง นา พช.เป็นหนทางของการอยู่รอด อยู่พอเพียง และอยู่สบายของครัวเรือน ทางด้านความรักความอบอุ่น ความมั่นคงทางอาหารและสิ่งแวดล้อม ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน หนทางในการสร้างการเรียนรู้ การเกื้อกูล การสร้างความเข้มแข็งทางสังคม ชุมชนในทุกมิติ และที่นี่ แปลงโคก หนอง นา พช.นายปฐมพงศ์ศรีจันทร์
ส่วนที่เราใส่ไม้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับขึ้นบน
ซึ่งเป็นศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชน
ใส่ไม้เราใส่ไรก็ได้ใส่เป็นนอนไรเป็นตั้งไรเป็นรูปได้ก็ได้
ระดับตำบล ตำบลคลองศกอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ปลอกไรกะลาไรก็ใส่ได้นะครับ ซึ่งการส่วนข้างหลังนี้ส่วนที่เราจะก่อไฟนะครับให้ไฟติด
วันนี้ได้ทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อความอยู่รอดพอเพียง
แล้วก็ ใส่เจือเพลิงให้ไฟติด
และอยู่สบาย
แล้วก็ตรงกลางนี่มันมีท่ออยู่
เป็นการเอามือสามัคคี
นะครับให้
เพื่อสร้างฐานการเรียนรู้
ควันไฟ
และพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสม
ขึ้นท่อสี่เหลี่ยมนี้ยาวถึงนู้นเลยนะครับ
ต่อการใช้ประโยชน์
ยาวถึงทอง แล้วก็ไม้ที่อยู่รอบท่อสี่เหลี่ยมนี้จะไม่ดุดไฟนะครับ
นำโดยนายไพศิษฐ์อินทรโยธา อดีตผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใจความร้อนอย่างเดียว นะครับ ใจความร้อนอย่างเดียวความร้อนประมาณ500 ขึ้นนะครับ ใจเวลาเผาก็ประมาณ 5 ชั่วโมง
ในฐานะประธานเครือข่าย โคก หนอง นา พช.สุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยสมาชิกเครือข่ายโคก หนอง นา พช.อำเภอพนม และมีทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน รวมทั้งได้สาระมากมาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของการพัฒนาชุมชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี